ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแล ด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจ ของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี จะไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจ ของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี จะไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี จะไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโก งใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม